สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Cat Bird ใน EP ที่ 5 กันแล้วนะคะ เราจะมาเล่นต่อจากครั้งที่แล้วกันเนาะ ไม่ต้องพูดมากค่ะ ไปดูกันเลย ไป ฉันเล่นถึงไหนแล้วนะ อันนี้แหละ ใช่แหละ ใช่นี่แหละ น่าจะ ตรงนี้ เอาละค่ะ วันนี้เราเลือกไปซ้ายหรือไปขวาดีนะคะ นั้นเราก็ไปทางที่มีกุญแจ ไปได้ไหม โดด เอาไปไม่ได้ ไหนที่ไปไม่ได้งั้นไป ทาง ซ้ายก่อนละกัน โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ดึง เดิด โอ้ย โอ้ย ช้า โดด แล้วก็นี่ทีละอัน แล้วก็ โอ้ย เอา เฮ้ย เอาใหม่ โดด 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 ได้แล้ว กว่าจะได้ตรงนี้ ใช้เวลานานพอสมควรเลย นี่ โอ้ เอา แล้วก็ มาเริ่มใหม่แบบงงๆ เมื่อกี้ มองไม่ทันมองว่าข้างล่างมีหนามด้วย มัวแต่มองข้างบนเลย โดด รอดแล้ว เดี๋ยวเล่นตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ฉันจะไปยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้โห โอ้ย ใจร้อนไม่ได้เลย นี่เปิด แล้วก็นี่ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไปฝั่งนี้ แล้วก็กระโดดบินยาวๆ ฉันคือ นกแมวยังไงล่ะ หรือว่าแมวนก โดด แล้วก็นี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ โอ้ย ผ่านแล้ว ผ่านมาได้ไง มี checkpoint ให้ฉันไหม โอ้โห ไม่มี checkpoint ให้ด้วย ตายแล้ว อย่างนี้เหรอ ค่อยๆ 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 checkpoint ของฉันไม่มีซะด้วย ขอ checkpoint ให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรอะเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ โดด นี้แล้วก็เอาไม่ถึงเอาเรียบร้อย ตึง ตึง โอ้ยตายแล้วมันยากกับไอ้ตรง อีเนี่ยมันยากกับตรงเนี้ย ยังไงนี้อ่ะแล้วก็รอมันกระโดดมาแล้วก็นี้แล้วก็แล้วก็นี้แล้วก็ เย้จะผ่านมาได้แล้ว ครั้งแรกยากแต่ว่าครั้งต่อไปก็จะง่ายขึ้น ถึงต้องใช้ ความตาย ในเกมสัก 10-20 ครั้งฉันก็ไม่หวั่น ยังไงอันนี้พักตรงนี้ก่อน ตึ๊กตอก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  โอ้ย ตึ๊กตอกตึ๊กตอก ไอ้ยา หนึ่ง แล้วก็นี้แล้วก็อ้อย แล้วก็โอ้ไปไปไปเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเย้ ผ่านสักที ด่านแรกของวันนี้ อ่าฮะ ก็ ปาไปหลายนาทีแล้วนะ จะได้กี่ด่านเนี่ยวันนี้ ค่อยๆบินมันคืออะไรอะไอ้ลูกนี้โอ้โห อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ อย่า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  บินยาวค่ะบินยาวค่ะอันนี้บินยาว บินยาวค่อยๆ อันนี้โอ้ยเฉียวเฉียวเฉียว เฉียวแล้วก็ เออ เออเฮ้ยผ่านได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ตายละ ข้างล่างก็เป็นอะไรน่ะ เรียบร้อย <coughs> เอ้ยเฮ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 ้ยอาเจยอาเจย แล้วก็นี่แล้วก็แล้วก็งี้ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจปุ่มนั่นไง โอ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางแล้วก็โอ๊ย โดดค่อยๆค่อยๆ เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ แล้วก็อันนี้อย่างรวดเร็วเออ แล้วก็ ไปอย่างรวดเร็ว นี่แล้วก็ มีตรงนี้ เอออยู่เอ้ยหลบฝั่งนี้ เกือบไปแล้วฉัน ยังไงดีอ่ะ มันมีไอ้หนามๆอยู่ข้างบนด้วย เก็บอย่างรวดเร็วแล้วก็ โอ้ยเกือบผ่านแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โดด ตายแล้วตายอีก เปิดให้ฉันหน่อย นี่แล้วก็เออแล้วก็นี่แล้วก็ทำอย่างรวดเร็วนะฮะ เปรียบเสมือนว่าฉันเซียนเนื่องจากว่าตายด่านนี้มาหลายรอบมากฮะ นี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ไม่บินให้ละ เอาไหม เออ ดีดีดี เออ บินให้ ตรงนี้แล้วก็ไปฝั่งนี้ เหมือนเซียนแล้วให้มันกระโดดไปฝั่งนี้ร่วงลงไปก่อนแล้วฉันก็จะ บินไปฝั่งนี้ แล้วฉันก็จะ มาตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ได้แล้วแล้วก็โดดแล้วก็บิน เย้ผ่านแล้วฮะ กว่าจะผ่านได้ด่านเมื่อกี้สุดยอดไปเลย โดด โอ๊ยอ้าวแล้วฉันจะกลับ เอาไหมฮัลโหล ฮัลโหล ดีมากดีมากโอ๊ย โอ้โหอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ยากไม่ยากมั้ง ก็วิ่งแล้วก็ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ นี่แล้วก็บินโอ้โอ้โอ้อ้ายเรียบร้อยฮะ เอาใหม่นะฮะไปล่อมันทีนึงไม่ต้องหรอกไปเลย อ่าฮะ วิ่งไปเลยไม่ต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วยังไงต่อคะ แล้วยังไงต่อ โอ้โห ปิ้ว ปิ้ว เออโอ้ยเรียบร้อยฮะ เอาไหม ดึง โอ้โห โอ้ยโอ้ยผิดจังหวะเอาใหม่ วิ่ง ดึงโอ้ยเกือบร่วง ดึง ปิ้ว โอ้ย ไม่ได้เลย เผลอไม่ได้ วิ่ง โดด ดึง ดึง โอ้ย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 โดด โอ้ย โดด ต้องมาคอยโดด เออ เออ ผ่านแล้วเอ้ย แล้วยังไงต่อครับท่าน อย่างนี้เหรอครับ เยี่ยมไปเลย เย้ checkpoint แล้วยังไงเนี่ย โอ๊ย แล้วยังไงครับ อย่างนี้เหรอแล้วงี้ยังไม่ได้อะ แล้วอย่างนี้อ่ะ ไว้ โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ แล้วยังไงต่อ บิน โอ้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 ย รีบไปหน่อย ฉันรีบไปหน่อย โดด โดด เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดมาได้ยังไง โอ้ย โอ้ย อันนี้ผ่านหัวไป เออ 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 แล้วก็ หนึ่งสอง ตึง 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 ว้า บิน เอา บิน ฮ่า กระโดด โอ้ย อ้าย เกือบ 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 นี่ แล้วก็ ปิ้วแล้วโดด เดี๋ยว เดี๋ยว ปิ้วแล้วโดด โดด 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 แล้วก็โดด โดดอีกทีหนึ่งนี้ แล้วก็ล่อน นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ เออ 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 แล้วก็ เออ วิ่ง ไป ผ่าน กว่าจะผ่าน มาเริ่มด่านใหม่กันดีกว่า ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง อะไรอ่ะ หวัดดีน้องศิลาแมวเยอะเอ้ายังไม่เป็นมิตรงั้นเหรอ นึกว่าเป็นมิตรกันซะอีก อีหลบ หลบ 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 โอ้ย หวัดดี ทำอย่างรวดเร็ว ว้ายเกือบเกือบเกือบ ว้าว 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 ว้าย ตัวสุดท้ายยากจัง นี่ไง โอ้ย ลืม เอาใหม่ ฉันจะไม่ปราณีออส ฉันจะไม่ปราณีเธอหรอกนะ นี่นี่ ฉันจะไม่ปราณีเธอ ว้าว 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 โอ้ยเกือบ ว้าว เย่อ้ายายา ไปต่อได้เลย โอ้ย ปลดล็อกรางวัลพิเศษ แล้วมาสู่ด่าน <laughs> น้องหน้าแหมะพื้นเลย อะไรอ่ะอ๋อ บ๊ายบายน้อง ไปสู่โลกต่อไปแล้วสินะ เดี๋ยวมาลองเล่นสักหนึ่งตาดูกันนะก่อนที่จะปิดคลิปนะฮะ อันนี้แต่ว่าชอบเล่นอันนี้จังเลย <laughs> วู้ <laughs> เล่นอันนี้สนุกจัง อยากมีด่านแบบเนี้ยทุกด่านเลย เอ้า โดด บิน ระวังหน่อย แล้วก็ โอ้ไม่ โดด อันนี้บินพอประมาณ ไว้ ลืมไปว่า บินแต่พองามนะคะอันนี้ หน่อย ก็บิน ส่วนนี้ นี่บิน เรียบร้อย ผ่านแล้ว EP นี้ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับด่านต่อไปเราขอพักไว้กันต่อ EP หน้าเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนยาก